สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับ เป็นรุ่น Sky Elite FF2 นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ Safety Yellow นะฮะ ก็รีวิวสีอื่นไปแล้วนะครับ สีนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยนะฮะ เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นรองเท้าเลยนะครับ สีดำ Safety Yellow นะฮะ เหลืองสะท้อนแสงนั่นเองนะฮะ แล้วหายากมากนะรุ่นนี้อยู่ดีๆก็ หมดเลยนะครับ นะฮะ จะเหลือไม่กี่ไซส์เท่านั้นเองนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวรองเท้าครับเน้น performance นะ ความเบาความคล่องเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นเกรด JP นะครับ เรามาดูตัวรองเท้ากันเลยนะฮะ ตัวรองเท้าเนี่ยเราจะเห็นสีน้ำตาลเทาๆนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ จะเป็นตัว Twist Truss นะครับ ตัวนี้กันเท้าบิดเท้าพลิกนะครับ แล้วก็มันก็สูงขึ้นมาจนถึงส้นเท้า แล้วก็ heel cup เนี่ยแข็งแรงมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัว heel cup เองก็แข็งแรงนะครับ ล็อกข้อเท้าได้ดีนะฮะ ตัว Twist Truss เองนะครับ ก็ยาวมาถึงฝ่าเท้าด้านหน้าเลยนะครับนะฮะ ตัว Twist Truss มันมาถึงกลางเท้าเลยนะฮะ นะครับ มันเป็นแผ่นข้างล่างเลยนะ มันช่วยเรื่องการดีดตัวนะครับ เรื่องการวิ่งนะครับ การพุ่งตัวที่ดีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นยางแผ่นยางเลยนะ นะฮะ ใครใส่ตีแบตเนี่ยจะรู้ว่าตรงนิ้วก้อยมันชอบทะลุนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ลากเท้านะ เวลาเราใช้เบรกตัวนะฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นยางขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ แผ่นหนาได้ทีเดียวนะ ทนมาก ยังมี Dynarap ข้างในนะ นะครับ ตัวนี้เป็น FlyteFoam ล้วนๆเลยนะ FlyteFoam จะสูงขึ้นมารองรับอุ้งเท้าด้วยนะครับ ผ้าตะข่าย2ชั้นนะฮะ ตะข่ายด้านนอกจะรูกว้างนะครับ แล้วก็ยังมี Dynarap นะครับ Dynarap ตัวนี้เอาไว้ล็อกหน้าเท้านะครับ กันเท้ากลิ้งนะฮะ กันเท้าบิดเท้าพลิกด้วยนะครับ FlyteFoam นะครับเขามีความเด้งความนุ่มนะ โดยไม่ต้องมีเจลเลยนะตัวนี้นะครับ เราจะเห็นในตรงนี้สีเขียวๆเนี่ยนะ FlyteFoam ล้วนๆเลยนะ มาถึงพื้นด้านล่างเลยนะครับ แต่ยังมี Twist Truss รองรับอุ้งเท้าอยู่นะครับ ตัวรองเท้านะครับ ก็เน้น performance นะครับ นุ่ม เด้งเร็วนะครับ เราจะสังเกตดูตรงส้นเนี่ยตรง FlyteFoam เนี่ยเขาจะเว้นร่องไว้นะครับ มันจะเด้งนะครับ เรานึกถึงโช้ครถแล้วกันนะครับ ง่ายดีนะฮะ มันจะมีความยืดหยุ่นและความเด้งมากกว่าที่มันเป็นตันๆไปทีเดียวนะฮะนะครับ เวลาเรากดน้ำหนักลงไปเนี่ย ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่อง เด้งขึ้นมานะครับ FlyteFoam เนี่ยมันเด้งอยู่แล้วนะฮะ และนุ่มด้วยนะครับ และยิ่งทำเป็นโฟมร่องอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะฮะ มันช่วย เด้ง ผลักแรงขึ้นมานะครับ และนุ่มด้วย ก็นึกง่ายๆอ่ะ โช้ครถนะครับนะฮะ ง่ายดีนะครับ พื้นก็เป็น non-marking นะครับ นี่นะฮะ นุ่มมากนะครับตัวนี้นะฮะ ตัว heel cup ที่แข็งแรงนะครับ นี่ FlyteFoam แน่นๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวนะครับ นะฮะโฟมแน่นๆเด้งๆนะครับตัวนี้นะฮะ Sky Elite นะครับใครสนใจก็สามารถทัก inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Prime Sports นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ